นี้เราอยู่ใน Subaru Forester นะครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งาน ADAPTIVE CRUISE CONTROL นะครับ ซึ่งมันจะมากับรถ Forester ที่มี EyeSight ก็คือระบบช่วยเบรกนะครับผม ระบบช่วยลดความเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเซต EyeSight ตามกับคันข้างหน้าดูนะครับ โดยใช้ ADAPTIVE CRUISE CONTROL นะครับว่าทำกันยังไงนะครับผม อันดับแรกกดไอคอนตรงนี้นะครับ ปึ๊บให้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าจอกลางจะขึ้นแบบนี้ หน้าจอฝั่งคนขับจะขึ้นแบบนี้ พอขึ้นแบบนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ ลองขับตามคันหน้านะครับผม พอได้คันหน้าที่เราจะตั้งแล้วนะครับ กดเซตลงมา นี่จับกับคันนี้แล้วนะครับ พอจับกับคันนี้แล้ว ผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ แต่สังเกตรถจะเลื่อนเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเองนะครับ เพราะเขาตามคันหน้าอยู่ เวลาคันหน้าชะลอความเร็วนะครับ รถเราก็จะชะลอความเร็วด้วย คันหน้าเบรกรถเราก็จะเบรกด้วยนะครับผม อันนี้คือการตั้ง ADAPTIVE CRUISE CONTROL นะครับ ซึ่ง ใครที่มีตอนนี้คันข้างหน้าหายไปแล้ว พอคันข้างหน้าหายไป ความเร็วเราตั้งไว้ที่ 75 นะครับ เขาก็จะกลับไปที่ความเร็วที่ 75 ให้นะครับผม พอไปเจอคันข้างหน้านะครับ เขาก็จะล็อก ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ใครที่มี Subaru Forester อยู่แล้วก็ใช้งานตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี Subaru Forester ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Subaru เกษตรนวมินทร์ครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่อให้ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ